จริงๆคอนเสิร์ตทุกครั้งของ อี ที ซี ครับความพิเศษซึ่งเป็นเป็นความพิเศษที่ คนจะรู้อยู่แล้วก็คือพวกเรามักจะเอาเพลงมาเรียบเรียงกันใหม่นะครับแต่ว่าการเรียบเรียงใหม่ครั้งนี้ก็จะเป็นอยู่ในธีมของ Back to Basic ซึ่ง Back, Back to Basic ของเราก็คือครั้งนี้เราจะเชื่อมอารมณ์ทุกๆอย่าง อารมณ์สนุกอารมณ์หัวเราะอารมณ์ซึ้งอารมณ์แบบทุกๆอย่างนะครับด้วยเสียงเพลงด้วยเครื่องดนตรี ด้วยพี่บีเล่นคีย์บอร์ดด้วยพี่โอเล่เล่นกีตาร์ ด้วยพี่โซ่เล่นเปียโนพี่มินเล่นเบสพี่ร้องแล้วก็แขกรับเชิญของเราด้วยครับซึ่ง แขกรับเชิญก็เป็นอ่าเป็นไฮไลท์ของเราอย่างหนึ่งด้วย สนุกมากครับ
สนุกครับเราเป็นคอนเสิร์ตแรกที่เราซ้อมก่อนแถลงข่าวครับคือเราเตรียมพร้อมมาล่วงหน้าแล้วฮะทำเพลงกันสนุกสนานมากมาย
ความพร้อมตอนนี้ขนาดไหนแล้วคะกี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่า
ก็คอนเสิร์ตมีวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ ตอนวันวันนี้วันที่
ตอนนี้เราแถลงข่าวเราไปกันประมาณ
สิบสี่สิบสี่เราซ้อมประมาณเดือนหนึ่งเราซ้อมมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ใช่แล้วเราจะซ้อมทุกวันไปเรื่อยๆจนถึงวันที่สิบเจ็ดก็
ที่ที่ยังเหลือนี่เหลืออะไรคะหรือโชว์หรือว่าจะจะคิดอะไรเพื่อเซอร์ไพรส์แฟนๆหรือเปล่าหรือว่า
ก็คิดว่า พอเราเสร็จครบซ้อมเพลงเสร็จแล้วทีเนี้ยมันมีรายละเอียดเยอะแยะที่เราสามารถลงไปแบบใส่ใจได้ทุกๆเรื่องเลยครับ เยอะมากๆครับคิดว่าอยากจะมีเช่นนะ
เซอร์ไพรส์เยอะเยอะเยอะมากใช่ไหม
เยอะมาก
เขาเขาถามว่าเซอร์ไพรส์เยอะไหม
เยอะไหม ก็
เยอะมาก เยอะมากแน่นอนครับ
เยอะก็ต้องเยอะมากนะ
<laughs> อ่าเยอะมากแน่นอน
แล้วก็เราจะมีสิ่งที่ไม่เคยทำหลายๆอย่างครับ ไม่เคยจริงๆครับ จะอยู่ในงานนี้ครับ
ไม่เคยสักงานนะ
อาจจะเป็นสิ่งที่ดีและอาจจะเป็นสิ่งที่ฮาครับ
ดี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 
แต่โอเคนะน่าจะโอเคนะ
อืม
ได้ทุกอารมณ์ครับ
มีฮาด้วยใช่ไหม
มีฮามีเฮฮา
มีฮาด้วยมีฮาด้วย
อะไรนะครับ
ได้ไหมครับว่าจะทำอะไรบ้างสิ่งที่ไม่ทำ
เอ่อก็อย่างเช่นอันนี้ดีกว่าอย่างเช่นแขกรับเชิญที่จะมาร่วม ร่วมแจมกับเรา หลายๆคนอาจจะเอ่อเห็นแขกรับเชิญมาแจมกับคอนเสิร์ต เป็น featuring กันเป็นการร้องเพลงด้วยกันแต่ว่าของเราอาจจะมีอะไรพิเศษมากกว่านั้นเพราะว่าแขกรับเชิญของเรา เราเห็นอะไรบางอย่าง ที่คนอื่นยังไม่เห็นเราจะดึงตัวนั้นของแขกรับเชิญมาด้วยซึ่ง อี ที ซี จะพยายามผสมผสานความเป็น อี ที ซี กับแขกรับเชิญให้น่าสนใจมากๆครับ
ทำอัลบั้มหลังจากนี้จะมีออกมาใหม่ไหมคะหลังจากคอนเสิร์ต
แน่นอนครับก็ตอนนี้เราเป็นมินิอัลบั้มครับแล้วก็มินิอัลบั้มแรกมีสามเพลงแล้วก็ ตอนนี้เป็นซิงเกิลที่สี่เพลงใครนิยามที่ได้ยินกันนะครับแล้วก็หลังจากเพลงใครนิยามคิดว่า อีกไม่นานนะครับเราจะปล่อยออกเป็นอัลบั้มเต็มแล้วครับ
คาดว่าเมื่อไหร่คะหลังจบคอนเสิร์ตจะมีออกมาให้ได้ฟังกันเลยหรือว่าภายในปีนี้แน่นอน
ภายในปีนี้ครับไม่ประมาณไม่เกินตุลานะ
ไม่เกินตุลาแน่นอน
เพราะเราบันทึกเสียงไปได้ เกือบเสร็จแล้วครับ
ฝาก
อยากจะให้ทุกคนมาดูกันนะครับ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของ อี ที ซี นะครับ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ สี่ ปีนะฮะแขกรับเชิญ Soul After Six นะฮะ พิเศษมากๆ ไม่ได้ขึ้นเวทีแจมกับใครมา สิบ ปีแล้วมั้งครับนะเป็นเกียรติกับพวกเรามากทุกคนนะครับ ต้องฝากทุกคน สิบเจ็ด สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับไบเทค ครับ
บัตรหาได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
แขกรับเชิญทั้งหมดมีโซ After Six มีน้องลีเดีย มีน้องสิงโตนำโชค แล้วก็น้องนัทศักดาธรด้วย
ครับ
รอบรอบเดียวพอค่ะไม่สักสองรอบสามรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สักรอบหนึ่งก่อนครับ สักรอบหนึ่งก่อน
ถ้าถ้าเพิ่มอีกรอบไหวไหมคะพี่หนึ่ง
ครับ
ถ้าเพิ่มอีกไหวไหมคะ
ถ้าถ้าคนต้องการดูกันเราก็ไหวนะฮะ
อืม
ไม่ใช่การคุ้มครองหรือหวังอะไร แต่ความเป็นจริงนั้นมีไหมใครที่ทำได้จริงทุกอย่าง อยากจะยินดีที่มองดูเธอและเขา ได้รักสุดใจ แต่ไม่เคยจะทำกันสักที ความรักจริงๆมันคืออะไร ใครนิยามที่บอกว่ารักมันสุขใจแม้สุดท้ายเธอรักใคร ช่วงหนึ่งที่ใจ ฉันยังได้มีเธอ ต่อเติมเรื่องราวมากมายในชีวิตฉัน ความรัก คงอยู่เสมอ แม้พรากจากกัน นึก ภายในของหัวใจ ที่มาจะนานเท่าไร เธอยังจะอยู่ตรงนั้น
พอแล้วหรอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เราบอกว่าจะใช้ดนตรีช่วยนะครับ <laughs> ขอเสียงปรบมือให้พี่โอเล่ด้วยนะครับ
ความเข้าใจจะสู้กับใครก็ได้นะโว้ย จะลาก ไม่มีรถยนต์โดยสารขับไปที่บอกที่มีอย่างเดียวก็มาตรฐานในเรื่องความรักผู้ชายใจไม่มีออปชั่นเกินคืนนามสกุลก็แพ้ใครไปแข่งบนว่าสุดท้ายต้องแข่งไปแล้วแข่งกับรักเธอแล้วคงไม่แพ้ชายใด รักนะครับ ลูกว่าไงครับลูกว่าไงพ่อเต้นโอเคแล้วจ๊ะ ขอเสียงให้น้องวาน้องคุณหน่อยนะครับ กระเป๋าเสียงจัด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  จากเขาไม่ได้มนทำให้เธอเปลี่ยนใจ ต่อกับฉันมีแค่ปล่อยให้เธอเป็นดาว คือกูเธอที่ใดใครก็อิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนคิดว่านางฟ้า เธอนะช่วยมองที่หัวใจ ของฉันได้ไหม